สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยายนกเกาหลีแล้วนะคะ วันนี้ยายนกเกาหลีจะพามาทำทาโกยากินามิสไตล์ยายนกเกาหลีค่ะ ทำง่ายไม่ยุ่งยาก ทำตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเราจะใช้ตะแกรงร่อนแป้งอเนกประสงค์และแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ เพื่อว่าเวลาเราไปทำจะได้นุ่มนะคะใช้น้ำเย็นผสมแป้งโดยเทลงทีละน้อยๆแล้วก็ผสมไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเสร็จนะคะการผสมแป้งมีความสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเราใส่น้ำจนเยอะเกินไปนะคะ การกวนแป้งก็จะทำให้แป้งเขาใสนะคะ แล้วก็เวลาเราทอดเขาก็จะไม่ติดกับผักนะคะ แต่ถ้าเราใส่น้ำน้อยเกินไปนะคะ หรือว่าข้นเกินไปก็จะทำให้แป้งหนาจนเกินไปค่ะ ไม่อร่อยค่ะ เมื่อกวนแป้งเสร็จแล้วเราก็จะตีไข่ลงไปอีกหนึ่งฟองแล้วก็กวนให้เข้ากันค่ะเมื่อเตรียมแป้งเสร็จแล้วเราก็จะนำกะหล่ำปลีที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ลงไปคลุกเคล้าในแป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วนำไปทอดในกระทะค่ะการทอดในกระทะเราจะใช้น้ำมันนิดหน่อย เสร็จแล้วใช้ไฟกลางนะคะในการทอดค่ะค่ะ เมื่อแป้งข้างล่างนะคะ เริ่มที่จะแห้งแล้วนิดหน่อย เราก็จะใส่หมูสามชั้นนะคะ วางไว้บนข้างบนของผักและถ้ากระทะมันแห้งนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้แป้งที่เราผสมไว้นะคะ มาทาที่หมูสามชั้น เพราะว่าเขาจะได้ติดกันแน่นเวลาเรากลับข้างเขาจะได้ไม่แตกกันนะคะ เสร็จแล้วกลับข้างได้เลยค่ะ ทอดจนกว่าหมูจะสุกนะคะ ค่ะเมื่อหมูสุกแล้วเราก็จะกลับข้างค่ะ เสร็จแล้วนำไข่มาตอกอีกหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็กลับข้างนะคะ เมื่อไข่สุกแล้วโรยหน้าด้วยชีสนะคะ ตามด้วยซอสทาโกยากินามินะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ และ มายองเนสนะคะ แล้วก็ใส่ ใบพาสลีนค่ะ เพื่อความสวยงาม และสุดท้ายเราจะใส่ปลาแห้งของญี่ปุ่นนะคะ โรยหน้าลงไปเลยค่ะ เยอะๆ ถ้าคนไหนชอบทานปลาแห้งก็ใส่เยอะๆลงไปได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะ ทาโกยากินามิ หรือพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอาหารว่างที่เด็กๆชอบมากค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆวัน และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปต่อไป ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยค่ะ
맛있어?
ขอบคุณค่ะ
일, 이 번 거.